ตะเวนเขาตกดินพอดีล่ะค่ะก็ถ่ายรูปค่ะ
นี่ครับ
พระอาทิตย์เขาตกดิน
จังหวะสิมาทายย่ำนี่แหละครับบรรยากาศมันได้ครับ
พอตะเวนเขาตกดินพอดีไหน
คุณ
โอ้สวัสดีค่ะเชิญเชิญเลยค่ะอหยังกับว่านี่เป็นรักเป็นแรงปันไดดอกค่ะมันมาเปิดไหม
พี่เจ้าของ ไปเดี๋ยวไปชมครับ
เฮ็ดหน่อย
สะแบงนาคาเฟ่นะครับนะให้น้องยานินพาเดินสิมา พาเดิน อันนี้เจ้าของร้านมาถึงร้านแล้ววันนี้ สะแบงนาคาเฟ่อู้นาสวยจังเลยเลี้ยงปลาไหมหนูเลี้ยงปลาไหมนี่
เลี้ยงอยู่โน่น
ฮะ
เลี้ยงอยู่โน่น
โอ้ บรรยากาศนะครับวันนี้มีน้ำด้วยเหรอ อู้ บรรยากาศช่วง5 โมงนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ฝากน้องๆมาด้วยนะครับวันนี้ บรรยากาศดีมากๆเลย <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อันนี้นาอะไรคะเขาเรียกนาอะไรนี่ ฮะ
ข้าวเหรอคะ
ข้าวอะไรนี่
ข้าวชมพู
ข้าวสีชมพูเหรอ
ค่ะ
ว่าแม่นขาวกำติ ขาวชมพูติ ไหนจะให้คุณครูนั่งแพไหน
โน่นค่ะ
แพสี่ ก็บรรยากาศดีนะฮะ ยามนั่งเล่นกีตาร์เนาะ นาสีชมพู เฮ็ดเพื่อนไหมบ่ครับ เพื่อนมันสึกบ่
นี่
พี่โพกินไปไหนพี่โพกิน
พี่โพคินอยู่บ้าน
โอ้ บรรยากาศดีมากเลยครับ มีอะไรอร่อยแนะนำหน่อยสิ <laughs> แนะนำหน่อยอะไรอร่อย
อร่อยทุกอย่าง
โอ้อร่อยทุกอย่างแสดงว่าขายของเป็นนั่นนี่อร่อยทุกอย่าง นี่บรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนา ผมมือหน่อยสิ
ฮ่า ฟันเหรอ
เอาโบกมือด้านนี้หน่อยสิ โอ้
ยี่ ฟันเหรอ
ชั้นบนใช่ไหมครับป๊าขอขึ้นอ๋อชั้นสองนะขอดูหน่อยสิ
ชั้นสองจ้า
โอ้มุมสูงครับมุมสูง บรรยากาศท้องนานะครับมุมสูง
ร้านจิ๋ว
อากาศดีมากๆเลย
อยากเปิดร้านแบบเนี้ย
ฮะ
อยากเปิดร้านแบบเนี้ย
บอกแม่สิ
ร้อน แม่ แม่ ลงไป
โอ้สะแบงนาคาเฟ่
เนื้อสีชมพูอยากขึ้นอ่ะอยากขึ้นชิงช้า ชิงช้าสวรรค์อ่ะ ไอชิงช้าสวรรค์
นี่ไงพี่เขาเอามาแล้วนะข้าวผัด
ดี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  อืม
เกลียด
อินดี้อย่าไปจับมันชี อินดี้ยิ่งจับมันมันจะยิ่งไอ้นี่ไง
เอาน้ำอีกอ่ะ
อย่าเอามือไปขยี้อย่างนี้จับงี้งี้งี้ได้
แล้ว
โอ
ระวังกล้อง้ตกนะ
ตกก็ไม่กลัว ขึ้นได้ไหมขึ้นไหมล่ะนี่
ขึ้น
หยุดให้แน่ครับหนึ่งขึ้นได้หน่อยนี่ ขึ้นได้ทีละคนบ่
สองคนก็ได้ครับ เพราะมันเป็นเล่นหน่อยไม่คือสองคนได้อยู่แล้ว
ขึ้นเลย มันต้องหยุดบ่
เดี๋ยวเขาเลือกให้มัน balance
รอ balance
มันต้อง balance
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
นะ น้องใครอยู่สูง ไปอินดี้มา ตื่นเต้นอ่ะ มา
ป๊าไม่ขึ้นหรอก
ขึ้น
ป๊าตัวหนักขึ้นไม่ได้ลูก
เออแล้วขึ้นกันสามคน
จับดีๆนะ
กลัว
ไป
เสียวอ่ะ
ห้องน้ำโมนะทุกด้วย
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รี
ชิวมาก
ชิวเลยเหรอ
แน่นะ แน่ อ้วกตายแน่นอน
<laughs>